ที่นี่คือชุมชน บ้าน ห้วยโต้ซึ่งห้วยโต้นั้นก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลเมตร ใน ยุคก่อนนั้น ใครก็ตามนะครับที่ไปตลาด หรือไปเที่ยวงานปีใหม่ คนในตลาดก็บอกว่าคนที่มาเนี่ย ห้วยโต้แน่ๆคนห้วยโต้แน่ๆ เพราะยุคนั้นเนี่ยมันทุรกันดารการจะเข้าไปในเมือง 20 กิโลเมตร ต้องเดินอย่างเดียวครับ ต้องเดินอย่างเดียว กระทั่งว่าคนเริ่มมาตั้งชุมชนอาศัยอยู่มากขึ้น พอเกิดเป็นชุมชนบ้านห้วยโต้ ก็เริ่มมีทางการที่จะ ให้มีการสร้างวัด เมื่อมีการสร้างวัดแล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันบำรุงมาสร้างวัด เมื่อมีการสร้างวัดบำรุงวัดแล้วสิ่งที่ตามต่อมาก็คือเด็กจะต้องได้รับความรู้ต้องมีการเรียนการสอน วัดก็ทำหน้าที่เป็นครูสอน จึงเกิดโรงเรียนวัดห้วยโต้ขึ้นบนพื้นที่ 30 ไร่ ในปี 2481 วัดห้วยโต้นั้นก็ได้ตั้งโรงเรียนขึ้นมา อาศัยศาลาการประเรียนของวัด เมื่อสร้างโรงเรียนเสร็จเด็กมาเรียนนั้นก็มี พระภิกษุเจิมเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุรองเป็นผู้ทำการสอน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับชุมชนนี้ก็เริ่มโตขึ้น เมื่อเริ่มโตขึ้นทางด้านของวัดห้วยโต้ชาวบ้านก็บอกว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่ไม่เหมาะสม ก็ย้ายขึ้นมาอยู่บนที่เป็นเนินสูงเพราะ วัดห้วยโต้นั้นที่อยู่ข้างล่างบางครั้งบางคราวเวลาฝนตกหนักครับน้ำมันลงจากน้ำตก ก็อาจจะเข้ามาท่วมอาจจะเข้ามามีปัญหามีผลกระทบ กับ วัดมีผลกระทบกับโรงเรียนได้จึงย้ายที่ขึ้นมาที่นี่มีพื้นที่ 30 ไร่ จากวันนั้นเป็นต้นมาครับ ทางบ้านชาวบ้านก็เริ่มมาสร้างอาคาร ที่เป็นอาคารเรียนอาคารที่สำหรับใช้ในการสอน โดย ตัดไม้มาบ้างเอามาเลื่อย พอเลื่อยเสร็จแล้วก็มาช่วยกันสร้างก็กลายเป็นโรงเรียนเล็กๆจนกระทั่งว่าพ.ศ. 2517 ครับ ทางด้านของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นก็ได้เห็นว่าที่นี่มีการตั้งโรงเรียนแล้ว ก็เลยมาสร้างอาคารอเนกประสงค์ขึ้นมาเป็นหลังแรกเป็นอาคารคอนกรีต จากวันนั้นเป็นต้นมาครับเด็กที่นี่จากโรงเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ก็ขยายโอกาสมาเป็นถึงประถมปีที่ 6 แต่ว่ามันเป็นปัญหาว่า จากเด็กนักเรียนที่เคยมีมากครับ ก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยกลายเป็นว่าเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่นี่ มีเพียงแค่ 40 กว่าคน ก็เป็นโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเด็กน้อยเกินไปก็จะมีการยุบ ควบรวมโรงเรียน จังหวัดกระบี่นะครับ มีโรงเรียนที่จะถูกยุบนั้นถึง 40 แห่งด้วยกัน ที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับ ทางด้านการศึกษาธิการจังหวัดนั้นก็บอกว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นเนี่ย โดยเขตพื้นที่การศึกษาบอกต้องยุบต้องไปควบรวมกับโรงเรียนทับปริก โรงเรียนก็ทรุดโทรมไปตามสภาพ ตามที่เราเห็นนะครับว่าโรงเรียนที่สร้างมาแต่เดิมแล้วนะครับอาคารที่เป็นอาคารไม้ตามที่เห็น มันก็จะเป็นอาคารที่ผุพังไปตามกาลเวลา มีปลวกขึ้นมากินบ้าง แล้วก็ไม้ต่างๆฝ้าเพดานก็หล่นลงมาบ้างอะไรต่างๆนี้เป็นต้น เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นครับว่า จากการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากบ้าน แล้วก็มีวัดเข้ามาตั้ง จากวัดมาตั้งแล้วก็มีโรงเรียนก็กลายเป็นบ้านวัดโรงเรียนก็คือบวรนั่นเอง มาบัดนี้โรงเรียน วัดห้วยโต้นั้น มีชื่อเพิ่มขึ้นมาเป็นโรงเรียนวัดห้วยโต้บวรพัฒนา สิ่งที่เห็นถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อ6 เดือนที่แล้ว โรงเรียนแห่งนี้นั้นมีสภาพ คิดว่าเหมือนโรงเรียนร้างแหละครับ ทรุดโทรมมากสีสันต่างๆครับก็มันจืดซีดอาคารทั้งสองหลังครับก็มีปัญหารวมถึงห้องน้ำห้องส้วมรวมถึงสนามฟุตบอลรวมถึงลักษณะของ ภูมิทัศน์ต่างๆและรวมไปถึงสิ่งที่เขาใช้ประโยชน์ก็คือแปลงเพื่อการเกษตรนั้น เสียหายหมดเลยครับ ใช้ไม่ได้ต่อมา คุณโรเบิร์ตเรโนซึ่งเป็นชาวอเมริกัน ก็ได้เข้ามาที่นี่ ก็ได้เห็นสภาพของโรงเรียน ว่ามีสภาพทรุดโทรมเด็กก็เหลืออยู่40กว่าคนโรงเรียนนี้จะถูกยุบแล้ว ก็ได้นำเอาสิ่งที่พบที่เห็นนั้นไปคุยกับคุณชวนภูเก้าล้วน นายกสภาการศึกษา และก็คุยกับทางมูลนิธินายสิผ่องนางกี่ภูเก้าล้วน ว่า ต้องการที่จะมีการพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้เพื่อยกระดับยกฐานะ ไม่ให้โรงเรียนนี้ถูกยุบ ให้เด็กนั้นกลับมาเรียนใหม่แทนที่จะไปเรียนที่ในเมืองแต่กลับมาที่นี่แต่จะกลับมายังไงก็เป็นขั้นตอนในการทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาดูคุณชวนเข้ามาดูแล้วก็ได้เห็นนะครับสภาพทรุดโทรม ก็เลยได้ให้คุณโรเบิร์ตโรโนนั้นไปหางบประมาณมา คุณชวนเองก็ได้ไป บอกเล่าเรื่องนี้ให้กับหลายๆท่านได้ฟังว่า มีความจำเป็นในการที่จะ มาบูรณะโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเก่าที่ตั้งมาในปี 2481 ให้ฟื้นคืนสภาพมาและให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีมีสังคมที่ดี มีคุณภาพทางการศึกษาและ มีสุขภาพของเด็กทุกคนนั้นมีสุขภาพที่ดี คุณชวนก็ได้ไปคุยกับหลายราย ก็ได้รับเงินบริจาคมา นายแพทย์เติมชัยชัยนุวัฒน์บริจาคมา 100,000 คุณรองภูเก้าล้วนบริจาคมา 100,000 คุณฤดาพันวิชาติคุณบริจาคมา 50,000 คุณโรเบิร์ต เรโนก็ไปเอาจัดหาอุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยเป็นเงิน 100,000 บาท และคุณชวนภูเก้าล้วนนั้นบริจาคสมทบ รวมทั้งหมดนั้นที่มีการบูรณะโรงเรียนหลังนี้ครับไปเป็นเงินทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่บูรณะต่อไปนั้นมีเยอะครับ ที่เราต้องทำ และนอกจากในส่วนตรงนี้แล้วก็มีการไปบูรณะห้องน้ำซึ่งมันสภาพทรุดโทรม พังไปตามสภาพฝาโถส้วมก็ไม่มีน้ำก็ไม่ไหลอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสภาพของห้องน้ำแต่ก่อนนั้นเนี่ย ใช้การไม่ได้ครับทรุดโทรม มาวันนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่และมี โซลาร์เซลล์นะครับมาติดตั้งด้วยเพราะฉะนั้นแสงสว่างที่เกิดขึ้นในห้องน้ำก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ได้กลิ่นสีใหม่นะครับห้องชักโครก นะครับ2ห้อง นี่คือห้องน้ำใหม่ที่ ได้เข้ามามีการบูรณะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ และใช้ได้ดีด้วย และได้มีการไปพัฒนาพืชผลแปลงเกษตร มีการเลี้ยงปลา มีการปลูกผัก เรามาดูครับการฝึกอาชีพก็คือส่งเสริมให้มีการทำการเลี้ยงปลา นี่คือบ่อปลาครับ วันนี้ก็มีปลาดุก ที่เราเห็นนะครับ ปลาดุกก็กำลังเจริญเติบโต ตอนนี้ยาวประมาณเกือบ4 นิ้วแล้วครับ มีทั้งหมด4บ่อ แล้วก็บ่อนี้ก็โตขึ้นแล้ว ก็นี่ก็คือ อาหารกลางวันของเด็ก เมื่อโตแล้วก็เอาไปปรุงเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กรับประทาน แต่ที่ให้มีอาหารให้มี ผักให้มี เนื้อให้มีไข่ได้รับประทานกัน และอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นบ้านพักครู เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า บ้านพักครูนั้นเนี่ยมีสภาพเป็นยังไง ในขณะนี้ก็ได้ ปรับปรุงพื้นที่รอบๆไปแล้ว แต่ว่าในส่วนตัวอาคารนั้นยังไม่ได้ดำเนินการ และนี่คือบ้านพักครู ซึ่งสภาพนี้ อยู่ไม่ได้ครับ เมื่ออยู่ไม่ได้แล้ว ครูก็มีปัญหาเรื่องที่อยู่ คุณชวนก็ได้ไปปรับปรุงอาคาร ภายในที่ดินที่อยู่ข้างอุทยาน ก็ เป็นอาคารที่เป็นที่พักของ คนงานสวนนะครับ ให้สามารถอยู่ได้ แต่ต่อไปอนาคตต้องปรับปรุงอาคารเหล่านี้ครับ เพื่อให้ครูนั้นได้กลับเข้ามาอยู่ต่อไป และ ถนนต่างๆที่เป็นทางเข้า เมื่อก่อนนั้นก็เป็นดินแดงนะครับ รถเข้าไม่ได้ มาบัดนี้นั้นก็ได้ปรับสภาพถนนกลายเป็นถนนที่ลงหินคลุก รถสามารถเข้าได้ตลอดเวลา ในด้านของภูมิทัศน์ของโรงเรียน ลักษณะของกายภาพ ก็คือนอกจากในส่วนของอาคารแล้ว อาคารหลังนี้ครับ ก็จะต้องมีการบูรณะต่อไป ด้านของอาคาร อเนกประสงค์ซึ่งทางกองสลากกินแบ่งนั้นได้มาสร้างไว้เมื่อปี 2517 นั้นก็ได้มีการทาสีใหม่ และคราวนี้ก็ในส่วนของภูมิทัศน์ต่างๆต้นไม้ ที่มันขึ้น ไม่มีการตัดแต่ง สภาพของสนามฟุตบอลอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็มีการตัดแต่งต้นไม้ใหม่มีการปรับสภาพ ทางด้านของการเลี้ยงปลาทางด้านของการปลูก ผักสวนครัวนะครับแต่ที่สำคัญครับ ก็มีโครงการเลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงไก่เพื่อนำเอาไข่ของไก่นั้นเข้ามา ให้เด็กเป็นมื้อกลางวัน แต่ตรงนี้ก็คือคำว่าบวรนั่นเอง เมื่อก่อนนั้นวัตถุประสงค์ก็คือนำไก่มาเลี้ยงในโรงเรียนให้เด็กได้เลี้ยงแต่ว่ามันเป็นภาระ แต่เพื่อให้ทางบ้านนั้นทางผู้ปกครองนั้นมีส่วนร่วมก็เลยเอาไก่ต่างๆครับไปให้ทางบ้านนั้นเลี้ยงแล้วก็นำไข่มามอบให้โรงเรียน ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องการบูรณะโรงเรียนต่างๆเราจะเห็นได้ว่า มีอีก 40 แห่งครับทั่วจังหวัดกระบี่ ก็จะเป็นลักษณะของโรงเรียนที่กำลังจะถูกยุบ รอการยุบบางส่วนก็เลิกไปแล้ว ก็ไม่ได้มีการดูแลเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอความร่วมมือขอรับความช่วยเหลือ จากทางด้านของ ท้องถิ่นจากด้านของข้าบดีจากด้านของผู้มีอันจะกินทั้งหลายครับ ท่านอยู่ใกล้โรงเรียนไหนอยู่ใกล้บ้านใครนะครับช่วยดูครับว่า โรงเรียนต่างๆเหล่านั้นน่ะที่จริงแล้วในอดีตนั้นท่านเคยเรียนอยู่ท่านเคยศึกษาท่านโตมาจากโรงเรียนนั้นแล้วท่านมีอาชีพที่ดีมีรายได้กลายเป็นข้าบดีกลายเป็นคนที่มีอันจะกินแล้ว ช่วยนำเอาสิ่งที่ท่านมีนั้น ทรัพย์ที่ท่านมีนั้นท่านเหลือแล้วครับช่วยกันบริจาคช่วยเหลือโรงเรียนนะครับเพื่อให้โรงเรียนนั้นอยู่ได้เพราะในสิ่งสำคัญก็คือ การพัฒนาเมือง การพัฒนาจังหวัดการพัฒนาประเทศนั้นขึ้นอยู่กับบุคลากรขึ้นอยู่กับเด็กเป็นสำคัญ แต่เด็กมีความรู้มีคุณธรรมมีวินัยมีความซื่อสัตย์ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพแล้ว ต่อไปอนาคตนั้นเด็กเหล่านี้ครับจะมารับผิดชอบบ้านเมืองของเราต่อไป มาวันนี้ครับเราได้เห็นว่าอาคารหลังนี้ครับก็รอการที่จะได้มีการปรับปรุงต้องใช้เงินอย่างน้อยก็ 5-6 แสนบาท ถ้าท่านมีจิตศรัทธาท่านมีธุรกิจท่านมีกิจกรรมกิจการอยู่ในพื้นที่ของตำบลทับปริก ท่านลองมาดูครับ ว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยรวบรวมกันมาเหมือนฝนที่ตกครับ ตกมากๆก็กลายเป็นน้ำที่ไหลมาเป็นน้ำที่มีจำนวนมากเช่นเดียวกันครับคน100คน 1,000 บาทคนละหมื่นคนละแสนแล้วแต่ถ้ารวมกันมาแล้วก็เป็นพลัง เป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะสร้างบ้านสร้างโรงเรียนของเรานั้น ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดความเจริญเกิดความเติบโตและที่สำคัญก็คือว่าลูกหลานของเรานั้นที่อยู่ที่นี่ครับเหมือนห้วยโต้หรือที่อื่นนั้น ไม่จำเป็นต้องออกไปจากพื้นที่ออกไปจาก บ้านที่เขาอยู่ออกไปจากถิ่นที่อยู่ของเขา เพราะเมื่อออกไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่กลับมาก็จะขาดบุคลากรขาดกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาหมู่บ้าน พื้นที่ที่นี่ครับมีพื้นที่ทั้งหมด 35 ไร่ แต่ว่าในพื้นที่ที่รอบทั้งหมดนะครับจากน้ำตกห้วยโต้ครับ มันเป็นที่หลวงมีนสลถึง 70,000 กว่าไร่ณวันนี้นั้นเนี่ยครับคนที่เขามีที่ดินอยู่ ทั้งหมดในพื้นที่ ก็จะมีสวนปาล์มบ้างสวนทุเรียนบ้างเป็นสวนยางพาราบ้าง เขาไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ถึงแม้จะมีสค.1ก็ตามเพราะพื้นที่ของนสลนั้น 70,000 กว่าไร่ครอบอยู่ทั้งหมด มีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์นั้นมีเพียงแค่2แปลงใน 70,000 ไร่นั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนนะครับทางภาคของรัฐ ของรัฐบาล ต้องมาดูแลครับนี่เป็นเพียงแค่จุดๆหนึ่งครับในของตำบลทับปริกที่ห้วยโต้มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้แล้วทั้งประเทศเป็นอย่างนี้แต่วันนี้เรามาเริ่มต้นครับ ว่าคุณชวนเองมาทำที่นี่สภาการศึกษาจังหวัดกระบี่มูลนิธินายที่ผ่องนางกี่ภูเก้าล้วน ร่วมกับทางด้านของพี่น้องประชาชนร่วมกับชาวบ้าน ของห้วยโต้ที่นี่เรามาสร้างสิ่งนี้แล้วเป็นตัวอย่างครับ ถ้าท่านเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ท่านเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับลูกหลานของท่านเป็นอนาคตของลูกหลานของท่านช่วยนะครับใครอยู่ที่ไหนช่วยกันลงคนละเล็กคนละน้อยและบ้านเมืองของเรานั้นก็จะมีโรงเรียนมีสถานที่ให้ความรู้กับเด็กและเด็กนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่จะมีคุณภาพเติบโตท่ามกลางของเมืองที่เรากำลังพัฒนา ผมอยากจะให้ความเห็นอีกนิดหนึ่งว่าที่นี่เรามีอุทยานแห่งชาติห้วยโต้ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา โรงเรียนที่นี่ถ้าหากว่าจะให้มีการเจริญเติบโตขึ้นมีอนาคตที่ดีนั้น ทางอุทยานนั้นต้องเข้ามาแล้วครับ เข้ามาทำอะไร เข้ามาให้ความรู้ปลูกฝังเด็กเหล่านี้ครับให้เขารักสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติและเป็นโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมแล้วแต่เพื่อเดินทางไปสู่โรงเรียนป่าไม้ในอนาคต เพื่อจะกลับมาในการที่จะเป็นบุคลากรเพื่อจะกลับมาเป็นผู้ที่จะมาดูแลท้องถิ่นของเราจะมาดูแลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อไปและเป็นการกลับมาสู่ถิ่นเพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นของเขาต่อไปในอนาคตครับ จากการเข้ามาพัฒนาที่นี่ ใช้เวลาเกือบ4 เดือน ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย ตามสภาพที่เห็น และวันนี้ มีการส่งมอบอาคารนวัตกรรม ก็ได้มีทางนายกสภาการศึกษามีทางด้านของ ศึกษาธิการจังหวัดผู้อำนวยการเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่และก็มีทางมูลนิธินายพิผ่องนางกี่ผูเก้าล้วน มาร่วม กันทำพิธีส่งมอบ และก่อนจะมีพิธีการส่งมอบนั้น ก็มีการกล่าวรายงานความเป็นมาของโรงเรียนที่นี่ หลังจากที่กล่าวรายงานทำพิธีเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการมอบทุนการศึกษา ซึ่งปีนี้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ครับ จำนวน เงินทุนนั้น 220,000 กว่าบาท และเด็กนั้นก็ประมาณ 25 คน แต่ละคนนั้น มีแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็จะได้ไป คนละ 5,000 บาท อีกส่วนหนึ่งก็จะได้ไป คนละ 9,600 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นก็ถือว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทางด้านของ ผู้ที่มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุน นำเงินมามอบให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน ไม่เพียงแต่โรงเรียน บ้านห้วยโต้ บวรพัฒนาเท่านั้น ก็ยังมีโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เช่นโรงเรียนโภคาพนิชกุลมูลนิธิ และก็โรงเรียนทับปริกบ้างโรงเรียน ทางท่าชิงบ้าง และก็อีกหลายโรงเรียน เพราะเนี่ยครับมันเป็นกิจกรรมที่สำคัญและที่ดีและหลังจากที่ได้มอบทุนแล้วก็มีพิธีลงนามและก็ทำการเปิดอาคารนั่นคือกิจกรรมของวันนี้และหลังจากนั้นก็เพื่อเป็นสิริมงคล ก็มีพิธีการทางสงฆ์ นั่นก็คือเป็นการเสร็จพิธีของการส่งมอบอาคาร นวัตกรรมโรงเรียน บ้านห้วยโต้บวรพัฒนาครับ
โรงเรียนนี้เราเรียกตบท้ายด้วยบวร บวรก็คือบ้านวัดโรงเรียน โรงเรียนใดที่มีแต่โรงเรียนรับผิดชอบนั้นนี่มันไปไม่รอด มันต้องมี ทางบ้าน แล้วก็ทางวัดเข้ามาช่วยด้วย ในสังคมกระบี่เราเนี่ยนะครับอยากจะเห็นทุกภาคส่วนไม่ว่าจะทางราชการทางภาคเอกชน และก็ภาคประชาชนเนี่ยต้องจับมือร่วมกันผมอยากจะเห็นว่าโรงเรียนนี้เนี่ยหลังจากนี้แล้วจะมีผู้ปกครอง ชาวบ้านแถวนี้ก็เข้ามาดูแลเข้ามาส่งเสริม โรงเรียนเนี่ยก็ เราก็ต้องพัฒนา ครูด้วย ให้เป็นครูนวัตกรรม นะแล้วก็เด็กของเราเนี่ยพอ ผ่านจากโรงเรียนแห่งนี้ไปแล้วเนี่ยเชื่อแน่ว่าเด็กของเราก็ได้ระดับ สามารถที่จะ ไปต่อยอดในระดับอื่นก็ได้ ทำให้โรงเรียนเนี่ยนะมีผู้เรียน 41 คนนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยและจะไม่ถูกยุบ นะครับก็จะสร้างความปลื้มปิติให้แก่ผู้ปกครองทั้งหลายการที่จะพัฒนา บ้านเมืองของเรานั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้หนึ่งคนใดแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะร่วมมือกันจับมือกันแล้วก็มาพัฒนา
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ทางโรงเรียนวัดห้วยโต้ได้รับการสนับสนุนในการที่จะพัฒนาการศึกษา พัฒนาการเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อมกายภาพต่างๆนะคะ โดยสภาการศึกษา ซึ่งนำโดยท่านนายกสภาการศึกษา โดยคุณจวนภูเข้าล้วนนะคะ เป็นนิมิตหมายอันดีที่โรงเรียนวัดห้วยโต้จะได้รับการพัฒนา ไม่ว่าเด็กจะน้อยหรือเด็กจะมาก มันอยู่ที่จุดประสงค์หลัก คือเราพัฒนาการศึกษา เพื่อให้เด็กของเราได้เรียนรู้ตามสภาพและเต็มศักยภาพ โรงเรียนวัดห้วยโต้ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้จากการที่ผมได้เล่าให้ฟังจากเบื้องต้น เราคงจะเห็นแล้วนะครับว่า สิ่งที่เราได้ มีความเอาใจใส่ มีความเอื้ออาทร และก็ได้เห็นถึงผลประโยชน์ของเด็ก ของบ้านเมืองและประเทศชาติ คนที่มีศักยภาพ คนที่มีความรู้ คนที่มีความตั้งใจ ก็สามารถที่ทำโครงการต่างๆนี้ได้ ซึ่งทางสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ร่วมกับมูลนิธินายสิผ่องภูข้าวล้วน มิสเตอร์โรเบิร์ต ก็ได้เข้ามา ปรับปรุงโรงเรียนแห่งนี้ จนกลายเป็นสภาพที่เราเห็น พร้อมที่จะ ให้ทำการเรียนการสอน ก่อนหน้านี้นั้นเรามาที่โรงเรียนครับ ไม่น่าเชื่อว่า เด็กนักเรียนนั้นเสื้อผ้าต่างๆ รองเท้าที่เราเห็นอยู่ เมื่อเขาหงายขึ้นมานั้น พื้นรองเท้าก็ยังไม่มี แต่บัดนี้นั้น เราได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจนทำว่าเด็กวันนี้ มีสภาพไม่ต่างจากนักเรียนอยู่ในเขตเมือง วันนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าการทำบุญ การทำทาน หรือการจะสร้าง สิ่งต่างๆที่เกิดประโยชน์นั้น ถ้าท่านสร้างคน สร้างโรงเรียนเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนเด็กให้มีความรู้ นี่คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ วันนี้โกเงาเล่าเรื่องก็ต้องฝากบอกบุญนะครับว่า ทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ใดครับ ถ้าเราช่วยกันพัฒนาคนละไม้คนละมือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการโกเงาเล่าเรื่อง ทางเพจกีรติศักดิ์ภูกาล้วน และ YouTube โกเงาเล่าเรื่องครับ ขอบคุณครับ